สวัสดีค่ะ พี่น้อง คุณพุ่มสุดแซ่บ แหวะ วันนี้ก็มากินตำส้มตำแซลมอนนะคะ มื้อนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่ทุ่งนานะคะ บ้านตากอากาศของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ อยู่บนขุนเขานะคะ ฮิลเดลค่ะ คน นี่สถานีรถไฟพร้อมนะคะ เดี๋ยวรอรถไฟแล่นผ่านมาสิเอาให้เบิ่งเด้อ เฮาก็ได้มากินส้มตำนะคะ แบบเดิมค่ะ บ่มีหยังฮองเอามาละ ฮองละกันนะคะ เห็นปะจ๊ะ เห็นอยู่เนาะ เนี่ย ขมดีจ้า ไปเลยจ้า คำแรก คำแรกของเฮาก็คือพูน ตุ้ย ตุ้ยน้ำ แซ่บ มะกอแบบกรอบกรุบๆ ไม่ใช่พริกแห้งนะคะ เอ้ย พริกสด เผ็ดดี นี่กุ้งมาจากประเทศไทย I love you เอาส่งตรงมา และที่เฮามีเคียงข้างก็คือ กระดูกหมูย่างค่ะ กระดูกหมูย่างนะคะ ของสามีค่ะ มื้อนี้มีแขกรับเชิญ แซ่บบ่ อาหารคาปากที่เบาๆนะคะ แซ่บ ของแต๊กกิน ของแต๊กกินกระดูกหมูย่างพุ้นน่ะ แซ่บคัก กินง่ายอยู่ง่ายเนาะเฒ่า ของคาปากเบาๆดอกจ้ะ มารยาทดีๆ สู้ฉันก็บ่ได้ ของคาปากยิ่งเว้าดี <laughs> เนี่ยค่ะ แทะไว้ เฮาเฮ็ดกับข้าวเฮา เฮาก็ต้องเฮ็ดกับข้าวเขาพร้อมเด้ ให้กินนำเฮา ถึงเขาจะบ่กินปลาร้า แต่เขาก็นั่งดมได้นะคะ แต่ก่อนเรากินอยู่ เดี๋ยวนี้เรามักกะเพรา พุ้นน่ะ แค่นั้นนะ เผ็ดๆ แซ่บๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง ต่อ ต่อ สูตรตำบักหุ่งเข้ามา อากาศดีๆ เราอยู่บ้านนอก มันอยู่เทิงเขาเนาะ ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยเหมือนเพชรบูรณ์ เหมือนเขาค้อค่ะ เทิงเขาเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่ามันสูง เขาอยู่บนเขา ฮิลยังวะเนาะ ฮิลเดลยังวะเนาะ เขา โชคดีของฉันอย่างหนึ่งก็คือ ฉันได้สามีที่พ่อแม่เขา พ่อเป็นคนบ้านนอก พ่อแม่เขามีฟาร์มค่ะ ฉันก็เลยได้ เวลาฉันมาฟาร์มก็เหมือนกลับมาแบบบ้านนอกเขานะ ได้แบบบรรยากาศบ้านๆ แล้วกับข้าวกับน้ำเขาก็เตรียมมา ห้างก็มีแต่มันอยู่ไกล บ่ได้คืออยู่ในเมืองเนาะ ขี่แป๊ดๆ ก็ฮอด อันนี้แบบก็ไกลละ 30 กิโลพุ้นน่ะ เฮาเลยแบบ คือได้กลับบ้านนะคะ เอาละค่ะ ผู้ใดได้กับข้าวกับน้ำกับหยังก็บอกเด้อค่ะเด้อ ส่วนบ่มีหยังก็ซัดโลด ตำบักหุ่งใกล้สงกรานต์แล้ว ไปก่อนนะคะ แซ่บๆ